มายังนะ เย้วู้สวัสดีทุกคนเลย ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้ฝากของแพงก่อนข้อแรกเนาะจำไว้ว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยเป็นผลมาจาก vibration เป็นผลลัพธ์มาจาก vibe vibration นี่เข้าใจเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ชอบผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็แค่เปลี่ยนอะไร vibration ง่ายๆแค่นี้เลย นี่เห็นไหมล่ะ นี่คือสิ่งที่อับราฮัมฮิกส์บอกไว้เนาะผู้นำจิตวิญญาณระดับโลกนะ และที่สำคัญก็คือเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้จริงนะ แล้วก็คุณครูก็สอนมาตลอดลูกศิษย์ก็ได้ผลลัพธ์มาตลอดนะ เพราะนั้นใครไม่รู้ข้อนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าแก้ผิดจุดแล้วก็แก้ไม่ตรงประเด็นเนาะ ใครอยากเปลี่ยน vibration นะจะเปลี่ยนยังไงอะ vibration vibration ของพวกนี้ต้องฝึกนะ ฝึกยังไง โรงเรียนซอสเลยทางลัดเนาะใคร